การรักษาทางเลือกด้วยพลาสมาเย็นจาก Mirari สำหรับโรคนี้ โปรโตคอล 1 เลือกโปรโตคอลที่ 2 การรักษาแผล และวาง array ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณี โปรโตคอล 2 เลือกโปรโตคอลที่ 7 การฉีด unitotherapy และวาง array ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณี โปรโตคอล 3 เลือกโปรโตคอลที่ 7 การฉีด unitotherapy และวาง array ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณี โดยสรุปจะใช้เวลาอย่างน้อย 7-60 วันในระดับเล็กน้อย 6-8 สัปดาห์เพื่อการรักษาระดับปานกลางและ 3-6 เดือนในการรักษาระดับรุนแรงในแต่ละรอบการรักษาตามเกณฑ์ และวาง array ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีพึงระลึกว่าการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกทางการรักษาที่ถูกต้องสำหรับคุณ